นี่ขนาดเรียนพิเศษเป็นอาทิตย์แล้วนะ แม่งก็ยังไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมอะ
Bad Genius ฉลาดเกมโกงของประเทศไทย ตอนนี้มันมาถึงฟิลิปปินส์แล้ว นี่ไงล่ะ มีทั้งเวอร์ชันของอเมริกา เวอร์ชันของไทย และแน่นอนว่าตอนนี้มันมีเวอร์ชันของฟิลิปปินส์ด้วยเหมือนกัน ว้าว ตั้งตารอเลยเรื่องนี้ ฉันชอบเวอร์ชันภาพยนตร์ของไทยมาก และตอนนี้มาอยู่ในเวอร์ชันของฟิลิปปินส์
Welcome back to the seventh Wordsmith Youth Championships.
Jackers. Cheaters. I'm sure you know what that means.
จะว่าไปแล้วช่วงนี้ภาพยนตร์ ละคร ซีรีส์ เพลงของไทยนั้นค่อนข้างมีชื่อเสียงในระดับอาเซียน เอเชีย หรือบางผลงานคือระดับโลกกันเลยทีเดียว และถ้าจะพูดถึงการรีเมคภาพยนตร์ไทยในอาเซียนก็มีทั้งเวียดนามที่รีเมค เอ ที เอ็ม Iraq Error
Mày rút tiền cho tiền trong luôn hả?
หรืออินโดนีเซียที่รีเมค I Fine Thank You Love You และพี่มาก พระขโนง
Lo pikir ini gigi nenek moyang lo apa?
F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 .
ล่าสุดก็ฟิลิปปินส์บินลัดฟ้ามาซื้อลิขสิทธิ์แบบถูกกฎหมาย ลงทุนสร้างรีเมคด้วยโปรดักชันที่ใหญ่ที่สุดกับซีรีส์เรื่อง Bad Genius ที่รีเมคมาจากภาพยนตร์เรื่องฉลาดเกมโกง Bad Genius จาก จี ดี เอช ของประเทศไทยที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดบนเวทีโลก ซึ่งเวอร์ชันต้นฉบับภาพยนตร์เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ก็กวาดรายได้ไปทั่วโลกกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท แค่ในประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ก็กวาดรายได้ไปกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท
ผอผิดหวังในตัวเธอมากเลยลิน เอาเข้าจริงๆเนี่ยผอไล่เธอออกได้เดี๋ยวนี้เลยนะ
May I know the purpose of your visit?
Exam देना है।
Look into the camera, please.
ต่อมาปี สองพันยี่สิบสาม บอลิวูดจากอินเดียก็ได้ซื้อลิขสิทธิ์ไปทำใหม่ในชื่อฟาเร่ ซึ่งก็ได้ปรับเปลี่ยนเป็นโรงเรียนชั้นสูงในอินเดียที่มีนางเอกเป็นคนกำพร้าที่เข้าไปเรียนโดยทุน ตัวหนังมีความดราม่าในสไตล์อินเดีย แต่ก็ยังคงเคารพต้นฉบับไว้เหมือนเดิม
क्या जरूरत है पढ़ने की? सब तो है तेरे पास।
तो तू मुझे पढ़ा देना। चला बिग वन।
हम जितना कर रहे हैं उतना काफी नहीं है जोया।
तो फिर प्रॉब्लम क्या है? ओए, ये तेरे बाकी के।
Take it, it's yours.
फर्रे पास करना, फोन पे मैसेज, बाथरूम में answer.
What's फर्रे?
Chit pass करना।
फर्रे।
You bitch.
I want my lawyers. I'm just a little kid. Look at me, I'm a little kid. I'm so fragile.
Will be first in our family to go to college. We know this is the best place for getting into top-tier schools.
ปี สองพันยี่สิบสี่ ฮอลลีวูดจากสหรัฐอเมริกา ก็รีเมคใหม่ในชื่อ Bad Genius เหมือนกัน
You may begin.
She's my friend. Why wouldn't I help my friend?
ต่อมาปี สองพันยี่สิบห้า ฟิลิปปินส์ก็ได้ซื้อไปทำใหม่ในชื่อ Bad Genius The Series โดยค่าย Viva Film ของฟิลิปปินส์ได้ซื้อลิขสิทธิ์แบบถูกต้องตามกฎหมาย ไปดัดแปลงทำใหม่ แต่ก็เคารพต้นฉบับไว้เหมือนเดิม ซึ่งของฟิลิปปินส์นั้นเป็นซีรีส์ที่มีความยาวกว่า สิบสาม ตอน เริ่มฉายเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า ในแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งและฉายออกอากาศทางทีวี ที วี ไฟว์ ในช่วงตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าจะเปรียบเทียบว่ามันเหมือนหรือต่างกันแค่ไหน เริ่มจากตัวละครอย่างลิน เวอร์ชันไทยนั้นเป็นเด็กอัจฉริยะที่โกงเพื่อแก้เกมระบบการศึกษา เก็บแปะเจี๊ยะและเพื่อช่วยพ่อ เวอร์ชันของฟิลิปปินส์นั้น ลินยังคงเป็นเด็กทุนอัจฉริยะที่มาจากครอบครัวในฐานะปานกลาง แต่เวอร์ชันนี้ก็จะเน้นปมดราม่าเรื่องแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ และมีบทบาทที่ชัดเจน
Ilang suhol ang dumaan sa office na to?
ส่วนแบงค์เวอร์ชันไทยนั้นเป็นเด็กเรียนยอดกตัญญูที่เกลียดการโกง แต่โชคชะตาก็บีบให้มาร่วมมือกับเพื่อนเพราะความจน ในเวอร์ชันของฟิลิปปินส์ก็ชื่อแบงค์เหมือนกัน พื้นเพคล้ายกันคือเป็นคู่แข่งทางวิชาการของลินและรักแม่มาก แต่เวอร์ชันของฟิลิปปินส์นั้นก็จะขยี้ความดราม่ากดดัน และความเหลื่อมล้ำทางสังคมที่ฟิลิปปินส์นั้นมันรุนแรงสุดๆ
Magkalaban na tayo sa scholarship hanggang makagraduate tayo.
Deal with it.
Kilala niyo ho ako. Galit ako sa mga nangongopya, sa mga mandaraya, sa unfair na sistema na marami tinatagong kabulukan.
บทพัดเวอร์ชันไทยนั้นเป็นลูกเศรษฐีเจ้าเสน่ห์ตัวต้นคิดทางธุรกิจการโกง เวอร์ชันของฟิลิปปินส์ก็ชื่อพัดเหมือนกัน ยังคง character ลูกคนรวยที่มีปัญหากับพ่อจอมเผด็จการ แต่เวอร์ชันนี้ก็จะปรับความสัมพันธ์กับเกรซให้ดูเป็นคู่วัยรุ่นที่มีความชัดเจนและหวานซึ้ง
Hi, Lynn. Pakopyahin mo ako next semester, di ba?
Please, huwag niyo akong idamay dito.
Kahit ano namang gawin ko, I'm never enough for you.
You are nothing without me.
และเกรซเวอร์ชันของไทยนั้นเป็นเพื่อนสนิทของลินที่เรียนไม่ค่อยเก่ง แต่อยากจะทำกิจกรรม เวอร์ชันของฟิลิปปินส์นั้นมีบทคล้ายกับต้นฉบับ คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ลินเข้าสู่การโกง
Why are you crying? I can't remember anything.
Kung di ko binigay sa'yo yung answers at wala kang nakuha sa akin, magiging friends pa kaya tayo?
และพล็อตเรื่องมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงต้นฉบับไว้ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ คือทางฟิลิปปินส์ก็ต้องปรับบางอย่างเพื่อให้เข้ากับสังคมวัฒนธรรมของฟิลิปปินส์ ถ้าหากเพื่อนๆอยากดูต่อ ค่ายก็ได้ทิ้ง episode ที่หนึ่งไว้ที่ YouTube เดี๋ยวแอดแปะลิงก์ให้ งั้นเราไปดูความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์กันว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไร กับเวอร์ชันฟิลิปปินส์กับเวอร์ชันของไทย เริ่มจากความคิดเห็นแรกคนนี้ได้บอกเลยว่า มันคือละครรีเมค ฉันเคยดูเรื่องนี้แล้วต้นฉบับเป็นของประเทศไทย คนนี้ได้บอกเลยว่า มันเป็นการดัดแปลงรีเมคที่สวยงามนะ แต่ฉันก็ยังเทใจให้กับต้นฉบับมากกว่า เพราะนี่เป็นซีรีส์ไทยเรื่องที่ฉันชอบที่สุด คนต่อมาได้บอกเลยว่า หนังและซีรีส์ของไทยนั้นเป็นเรื่องโปรดของฉันเลย ถูกมาดัดแปลงเป็นเวอร์ชันของฟิลิปปินส์แล้ว คนต่อมาได้บอกเลยว่า ว้าว ตั้งตารอเลยเรื่องนี้ ฉันชอบเวอร์ชันภาพยนตร์ของไทยมาก และตอนนี้มาอยู่ในเวอร์ชันของฟิลิปปินส์ โดยมีอาทาซามูลัสมารับบทเป็นลิน ว้าวสุดๆ นี่น่าจะเป็นยุคของเธอเลยนะ อาทาซานี่สุดยอดไปเลย แค่ตัวอย่างก็เก่งมากๆ ชาวฟิลิปปินส์คนนี้ได้บอกเลยว่า ว้าว ฉบับฟิลิปปินส์ Bad Genius ฉลาดเกมโกง น่าดูจนตื่นเต้นสุดๆเลย เวอร์ชันของไทยนั้นมันทำไว้ดีมาก และเวอร์ชันของฟิลิปปินส์ก็น่าจะทำออกมาได้ดีมากเหมือนกัน คนนี้บอกว่า นี่ไงล่ะ มีทั้งเวอร์ชันของอเมริกา เวอร์ชันของไทย และแน่นอนว่าตอนนี้มันมีเวอร์ชันของฟิลิปปินส์ด้วยเหมือนกัน คนต่อมาได้บอกไว้ว่าหวังว่าสตูดิโอวีว่าจะผลิตซีรีส์ออกมาเยอะๆ นี่คือยุคใหม่ของละครฟิลิปปินส์จริงๆ ในที่สุดพวกเราก็มีแนวค่าย จี เอ็ม เอ็ม เป็นของตัวเองสักที แน่นอนว่าคุณภาพและโปรดักชันนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สนับสนุนผลงานของพวกเรากันต่อไป ประมาณว่าฟิลิปปินส์ก็มี จี เอ็ม เอ็ม เป็นของตัวเองสักที คนคนต่อมาได้บอกเลยว่า แบบนี้สิ ขอบคุณวีว่ามาก ที่ทำซีรีส์เรื่องนี้ออกมา หนังต้นฉบับนั้นมันดีมากๆจริงๆ หวังว่านักแสดงจะถ่ายทอดบทออกมาได้ดีและเหมาะสมนะ ตื่นเต้นสุด คนนี้บอกว่า ฉันหวังจริงๆเลยว่าเรื่องนี้จะทำออกมาได้สมมาตรฐานให้เกียรติกับต้นฉบับทั้งภาพยนตร์และซีรีส์ และแค่ดูจากตัวอย่างก็รู้สึกว้าว มีแววรุ่ง แถมด้านงานภาพก็ดูดีมากกว่าเดิมด้วย อดใจรอไม่ไหว คนต่อมาได้บอกเลยว่า Bad Genius ฉลาดเกมโกงของประเทศไทย ตอนนี้มันมาถึงฟิลิปปินส์แล้ว และคนนี้และคนนี้ได้บอกเลยว่ารีเมคจากภาพยนตร์ของไทย เป็นการรีเมคเวอร์ชันของฟิลิปปินส์ที่ทำออกมาได้ดีจริงๆ ยินดีด้วยอาทาชา เท่าที่แอดได้ไล่อ่านความคิดเห็นก็ทำให้แอดรู้สึกว่า เอาจริงๆแล้วชาวฟิลิปปินส์หลายคนก็ติดตามซีรีส์ความบันเทิงไทยเยอะเหมือนกัน ไม่คิดว่าชาวฟิลิปปินส์จะหันมาดูภาพยนตร์ไทยเยอะขนาดนี้ ถึงขั้นต้องซื้อลิขสิทธิ์มารีเมคใหม่กันเลยทีเดียว แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวเหล่านี้ ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ และขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดไว้เสมอ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กด donate Super Thanks มาให้แอดตลอด และเราและเรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ